ไปเนาะค่ะเนาะนั่นแหละเพิ่นมีแต่งัวกันเนาะค่ะ ไปไปแต่แหววบ่ต้องเฮ็ดพะเวอร์พี่วี หนูสิกลับบ้านดีๆให้ตึกแส สวัสดีค่ะมาแล้วพบกับช่องคุณเสียคนนี้ Channel เนาะค่ะเนาะคือเก่าเนาะค่ะ อ่า น้องวัวน้องควายเฮาเนาะค่ะเนาะตอนแรงๆนี่ค่ะเฮาก็มาเลี้ยงอยู่ริมคลอง ค่ะ กะ เย็นมากแล้วเนาะค่ะเนาะเฮาก็สิพาเพิ่นเข้าบ้านเนาะค่ะเข้าคอกเนาะค่ะเนาะ เสียงฝนฟ้าฮ้องก็มาจากทางไกลเนาะค่ะโน้นค่ะ เหมือนนี้มาจากทิศตะวันตกแล้วค่ะเนาะค่ะ แต่บ่ฮู้ว่าสิตกบ่เนาะค่ะเนาะ ค่ะเมื่อวานก็มาจากทิศตะวันออก ค่ะ ค่ะเหมือนฟ้ามัวดินมาค่ะมาหอนเฮากับบ่ตกเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะน้องงัวเพิ่นก็เขาคอกันเบิดแล้วเนาะค่ะทยอยกันเข้าเนาะค่ะ นี่ก็เหลือแต่น้องควายเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ น้องเต้แววเฮาก็อยากเข้าเนาะค่ะ อยากเข้าของแล้วเพิ่นน่ะเห็นน้องงัวเขาก็อยากเข้าเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ งัวฝูงใหญ่เพิ่นก็เข้าไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะทุ่งก็ว่างเปล่าแล้วเนาะค่ะนี่ค่ะ มีมืดครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะค่ะเนาะ ก็ ครึ้มทุกวันเนาะค่ะเนาะ ฮ้องมาทุกวันค่ะแต่ว่าก็บ่ตกเนาะค่ะเนาะ ค่ะเฮาก็มาลุ้นอีกมื้อนึงเนาะค่ะเนาะ มืดแห้งเนาะค่ะเนาะถ้าฝนมืดแห้งเสียงฟ้าฮ้องก็มาแต่ไกลเนาะค่ะว่าสิตกบ่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าเพิ่นสิตกให้เฮาบ่มื้อนี้เนาะค่ะ ที่ตกไว้อ่าหม้อง สองสาม มื้อที่แล้วก็แห้งหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ อ่าบ่เคยถือฝนเพราะเถื่อขี้ดินเนาะค่ะเนาะ ถือ ฝนมากะ บ่โดนเพิ่นก็แห้งเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ แห้งเบิดแล้วเนาะค่ะนะขี้ดินแห้งเบิดแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ เฮาสิได้เอาน้องควาย กลับคอกค่ะพาไปนอนน้ำก่อนเนาะค่ะเนาะลุงบัตรเอาน้องงัวไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ ค่ะไปกันเลยค่ะ ค่ะแต่แววของเฮากำลังแบบขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ พร้อมกับตัวป่วนเนาะค่ะค่ะ ก็เลือกงวยของหนึ่งของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ที่มาปลูกด้วยกันอยู่ใต้คลองเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกำลังสิกลับบ้านด้วยกันเนาะค่ะนี่ค่ะ ของแต่น้องว่าเฮาเขาไปแล้วเนาะค่ะเนาะลุงบัตรพาไปแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่แต่แววของเฮาเนาะค่ะนี่ค่ะ แต่แววของเฮานี่ก็ เห็นน้องว่าเขาขอกอะอยู่บ่ได้เนาะค่ะ ต้องไปคือกันเนาะค่ะแต่ก่อนเพิ่นก็เขาขอควรจะไปลงน้ำคลองน้ำคลองก่อนเนาะค่ะเนาะ ไปแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะก็จะขึ้นมาฟังคลองเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ไปนอนน้ำเนาะค่ะ นี่ค่ะ น้ำคลองกับเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะนี่เหลือนิดเดียวเนาะค่ะบ่หลาย นี่ค่ะ ดูเนาะค่ะ เหลือบ่หลายแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เส้นทางนี่คือทางกลับบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะเขาหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะเฮาก็สิ พาน้องงัวไปอีกทางหนึ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ พาน้องควายเนาะค่ะเนาะเอาผิด พาน้องควายไปอีกทางหนึ่งค่ะจะไปขอของเพิ่นค่ะ นี่ค่ะ กำลังจะขึ้นไปแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะจะไปนอนน้ำก่อนจะสิเขาขอกเนาะค่ะ ฝนก็ไก่สิมาเนาะค่ะเนาะจักสิตกบ่ตกหรอกค่ะเพิ่นก็ฮ้องมาแบบนี้ทุกมื้อเนาะค่ะเนาะค่ะ ไปเร็ว นี่ค่ะ เราก็เดินทางมาผ่านหน้าสวนของเราเองเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะหน้าสวนของเรา นี่ค่ะ ผ่านหน้าสวน ผ่านหนองน้ำหน้าสวนกะ มืดแห้งเริ่มแห้งอีกแล้วเนาะค่ะเนาะน้องใหม่ก็อยากออกเนาะค่ะเนาะแต่ว่า ค่ะ ก็แห้งเหลือเกินเนาะค่ะเนาะค่ะเฮาก็ที่ในน้องวัวน้องควายเฮาผ่านหน้าสวนของเฮาเองเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ออกไปลงไปแล้วไปต้องนอนน้ำก่อนเนาะค่ะเนาะ เอาแล้วแต่แววลงน้ำแล้ว เราก็มาหอดแล้วเนาะค่ะเนาะหมองคนลงน้ำคลองนี่แล้วค่ะ ไปไปลงเร็วๆเขาเร็วสิฟ้าวกลับบ้านแล้ว ฝนมาแล้วเห็นบ่ มืดมาเนาะค่ะเนาะห้องมามืดมา นี่ค่ะ อ้าวไป แต่แววสิลงดีๆคือจังไดนี่ฮะมันได้กินหญ้าเร็วเขา ไป ไปแล้วแต่แววของเฮา ไปไป เอาแจ้วเร็ว เร็วเร็วเร็ว นอนน้ำจักหน่อยเพื่อก็มีแห้งนะคะแต่แววของเฮา ทำมาได้ลงน้ำเนี่ยก็สิไปเล่นน้ำแล้วก็ละมังอยู่ขอกด้วยค่ะ นี่เอ้ยเจ้าของเพิ่นเนาะค่ะ ลมเย็นๆช่วยมาแล้ว ค่ะ ตกในเด้อมื้อนี้เนาะ ได้ซุ่มเย็นเนาะค่ะ นี่ค่ะน้ำในคลองกันแล้วหน่อยเต็มที่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะขึ้นมาจากน้ำมาเนาะค่ะเนาะค่ะ กลับบ้านแล้วเพิ่นเห็นน้องงัวเนาะค่ะเนาะน้องงัวเพิ่นจะไปเขาของเนาะค่ะเนาะ ค่ะเพิ่นเห็นน้องงัวมาเพิ่นก็ขึ้นทันทีเนาะค่ะเนาะ ค่ะเพิ่นจะเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะเห็นน้องงัวไปเพิ่นก็อยากไปคือกันน้องควายของเฮา ค่ะ แม่นบ่แต่แหวว เห็นน้องงัวไปก็อยากไปในเขา อุ้ย ค่ะได้นอนน้ำแล้วก็ อ่า สดชื่นแม่นบ่จ้าแต่แหววนี่ ต้องได้อาบน้ำก่อนเข้าบ้านเนาะเนาะแต่แหววเนาะ นี่ค่ะ แต่แหววของเฮาก็ เห็นน้องงัวไปบ่ได้ก็สิพารีบนะคะกินหญ้าก็ได้ยินดีดีนะแต่แหววของเฮานี่ ค่ะ มา ไปเขาขอกแล้วค่ะ อย่าอย่าอย่า ไปเลยกลับบ้านเลยนะ เพิ่นเห็นหมูแล้วค่ะเนาะไปไปหน่อยพาลูกไปไปไป บ่ไปบ่ไป เพิ่นเห็นหมูเพิ่นอยู่ทางโน้นเนาะค่ะเนาะค่ะงัว ควายน้องฟิล์มเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เพิ่นเห็นหมูเพิ่นมันก็อยากไปไปไปหน่อยไปพาลูกไปเร็ว ไอ้นั่นเร็วเร็วเร็ว ค่ะอยากไปหาหมูค่ำแล้วค่ำแล้วไปไปไป ค่ะก็มีอยู่สองขอกกันเนาะค่ะเนาะขอกเฮาก็ของน้องฟิล์มเพิ่นมีควายเนาะค่ะเนาะนั่นแหละเพิ่นมีแต่งัวกันเนาะค่ะ ไปไปแต่แหววบ่ต้องเฮ็ดผู้เวอร์พี่วี หนูสิกลับบ้านดีๆให้ถึกแส กลับบ้านดีๆถึกแสไปเลยไปไป ไปเลยไปเลย ค่ะเห็นหมูบ่ได้เนาะค่ะ นี่เอ้ยเพิ่นนี่ตัวดีเนาะค่ะเนาะเอ้ยเอ้ยแววเพิ่น ไปไป ขอของได้แล้ว เร็วค่ะ ฝนปกติห้องมาซื้อๆคือซุมื้อเนาะค่ะมาหอดกะ อ่าตกเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ ทุกวันทุกวันเนาะค่ะฝนเฮา บ่หอดเฮาจ้าเถื่อ ค่ะ เดินทางมาสิหอดของเฮาแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ ไปกะสิ อ่าอะไรหมูอยู่เนาะค่ะแนมแล้วแนมอีกสิไปหาหมู บ่ได้หมูก็ห้องหาเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะนี่ค่ะตัวปวนก็มานำเนาะค่ะเนาะนี่ตัวปวน สามปวนสามกือเนาะค่ะกำลังสุนเนาะค่ะมาหน่อยของเฮาเนาะค่ะเนาะ เจ้ากาแฟเจ้าโอเลี้ยงเจ้าเฉาก๊วยเนาะค่ะเนาะ ไปหน่อยไปไปเลยไปเลยไป อ่าถึงทางเลี้ยวเนาะค่ะเนาะเลี้ยวไปขอของเฮาเนาะค่ะเนาะ ไปแต่ไปเอาไปเลย ฝ่ากระหองขึ้นขึ้นขึ้นอยู่หันแล้วค่ะอู้เนาะค่ะเสียง มืดมาแห้งเนาะค่ะเนาะนี่ นี่ค่ะ ไป อ้าวตัวป่วนนี่ ไปเลยไปเลยไปเลย สิหอยของแล้วไป ค่ะ แต่ว่าสิหอยของแล้วก็ ทำเป็นออยอิงเนี่ยสิบ่ค่อยอยากเขาเนาะค่ะเนาะ เห็นหมูก็สิเป็นแนวนี้เนาะค่ะแต่แววของเขา ไปเข้าคอกเลยหอดแล้วค่ะหอดคอกเขาแล้วไปไปไปเลยเข้าไปเข้าไป เร็วเร็ว มา นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขอเขาจะไปเบิ่งห้างใหม่ของลุงบัตรเนาะค่ะเพื่อเฮ็ดห้างให้งัว อ่าไป เอาลุงบัตรลุงบัตร เร็วเร็วมาหอดแล้วเนาะค่ะอ๋อนี่ค่ะสองปวนกับยอกันเหลือเกินเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะมาหอดแล้วหอดแล้วหอดคอกเฮาแล้ว ค่ะ มาลุงบัตรผูกแล้ว ผูกแม่หน่อยเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะหอดคอกเฮาแล้ว นี่ค่ะ
ไปน้อยแจ๋วเข้าบ้านได้แล
อ่าหอดหอดบ้านแล้วค่ะแล้วแววกะสิ
้วเข้าบ้านเราแล้วไป แต๋วเข้าแล้วแต๋ว
กับ อ้อยอิงเห็นหมู นี่ค่ะ
ไป
อ่าลุงบัตรเอาเฟืองใส่ห่างไว้เพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เบิ่ง อ่ากินเฟืองต่อค่ะหลังจากกินหญ้ามาแล้วก็มากินเฟืองต่ออยู่หอกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะแตวแววของเรา ค่ะมาเบิ่งห้างไม้เนาะค่ะนี่น้องงัวของเราเนาะค่ะเนาะ ลุงบัตรเพิ่นได้ห้างไม้ให้เพิ่นให้น้องงัวเนาะค่ะ นี่ค่ะห้างเก่าเพิ่นผุพังเนาะค่ะเนาะก็เฮ็ดห้างใหม่ให้เพิ่น น้องงัวของเราได้กิน อ่าฟางอย่างนี้เลยหลังจากไปกินหญ้ามาทั้งวันเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ อันนี้น้อง ดอกบัว น้องต้นกาเป็นกินฟางที่มันหล่นลงไปเนาะตัวเล็กเนาะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเจ้ากระต่ายเนาะค่ะเนี่ย สามเกือเนาะค่ะเนาะ เจ้าเป่าก็อยู่ในเมเพิ่นพูนเนาะค่ะกินกับเมเพิ่นอยู่ทางฝนเนาะค่ะเจ้าเป่า เจ้าเป่าเล่นเนขี้ดื้อแน่เนาะค่ะ ค่ะไปน้ำหมูเขาเสยต้องไปตามตลอดเลยนะคะเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะถ้าขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะค่ะ ก่อนจบคลิปเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะ ช่องของเฮาเพื่อเสียน้ำดิน Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปใหม่ต่อไปเนาะค่ะเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ